มึงไปรีเพื่อนหน่อยดิสองคนมึงได้
กากจังวะไอ้ไดมอนเหลือมือกับมือบอลไม้เดียวพออย่างอยู่ไหนเสียงพูดกูบอกให้พูด ปืนมามึงโดนแน่มาว่ะ ปืนมามึงซวยแต่ว่าปืนจะมาตอนไหนมึงก็จมอยู่อย่างนี้ไปก่อนนะ กูไม่รู้หรอกอีกกี่เดือนอะแต่ว่าตอนนี้มึงโดนอะมึงก็โดนไปว่ะแล้วแผดปืนมามึงมั่นใจเหรอว่ามึงจะชนะฮะไอ้เหี้ยไดมันเหลือนี่ควาย
ทำได้ไว้เขือขอวินขาดขาด
ได้ครับ มึงนั่งรอไปเถอะแพทปืนอะมึงก็เลยจมโง่อยู่อย่างงี้ไงเพราะมึงรอแต่แพทปืนอะไร
สมาธิเพื่อนมาแล้วตั้งสติเตรียมตัวสมาธินะ
เพื่อนมาแล้ว
มาลงเลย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 
ลงลงลง
รอไปว่ะ
ลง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 
พยายามรอฟังเพื่อนนะแล้วก็ตั้งใจเล่นดีๆมารอแก้ช่วยกัน
ลงมาดิ
มาเพื่อนมา
ไปดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยมีใครมือเปล่า
แข็งแข็งหน่อยแข็งแข็งหน่อยแข็งแข็งหน่อย
เคลียร์นะเคลียร์มาตั้งไฟเลยตั้งไฟเลยตั้งไฟเลยมาไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาไหลขึ้นมากระจายดิ
กระจายกระจายเดี๋ยวนะ
จังหวะแรกอย่าเอาศพช้านะเว้ย
นะแข่งกลับมาตรงกลางนะไปชุบที่ไหนกลับมาตรงกลาง
ไอ้นี่เธอเล่นแบบที่เราซ้อมปกติ
วิ่งซ้ายมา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 ฟังกูด้วยเว้ยถ้ามันไปทางไหนชนทางนั้นเลยนะเดี๋ยวกูจะบอกนะโอเคป่ะมาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลาง ออกซ้ายมาดิออกซ้ายมาออกซ้ายมาออกมาเนินนี่มาเนินนี่มาซ้ายนี่มาซ้ายนี่มาซ้ายมาซ้าย
มันยกกลับมายกกลับมา
โซลาโซลาโซลาไหลเข้าไปไหลขึ้นไปไหลขึ้นไปเลยน้องไหลขึ้นไปเลยไหลขึ้นไปเลย
เฮ้ยเซิร์ฟแตกเหรอวะ
เออศพมา
เฮ้ยข้างหลังบ้านมันตาย
เส้นหาศพมาเส้นหาศพมาเลยเส้นหา
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยคอมพัง เฮ้ยคอมพัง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 
ทิ้งแล้วกลับไปเล่นทิ้งแล้วกลับไปเล่นเส้นมา
ดันมาหลังบ้านมันดันมาหลังบ้านมันน้องดันมาหลังบ้านมันดันมาหลังบ้านมัน
มาดันมาดันมาดันมา
ดันขึ้นไปขึ้นไปดันขึ้นไปเออดันขึ้นไปปิดดันขึ้นไปปิด
มึงไปรีเพื่อนหน่อยดิสองคนมึงได้
ให้หมดไปตรงกลางให้หมดก่อนจะเพิ่งไป
เออฝั่งซ้ายตรงกลางแล้วค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบโหม่ไม่ต้องรีบเล่นไม่ต้องรีบเล่นไม่ต้องรีบเล่นค่อยๆค่อยๆเล่น
ไปนะรีบไปนะรีบไปนะ
เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไปชุบชุบเลยชุบเลยชุบเลย
อีกเกมไปต่อยให้หน่อยเกมไปต่อยอีกไปต่อยอีกไปต่อยจับตัวไว้ตัวนึง
มึงกากจังวะไอ้เหี้ยไดมอนด์เหลือนไอ้เหี้ยมึงเอาไอ้เหี้ยหัวบอลเหี้ยอะไรของมึงมาเดี๋ยวมึงเอามาให้หมดเลยมึงเอามาให้หมดเลยมึงเอามาให้หมดเลยไอ้สัตว์มึงเอามาให้หมดเลยสวนดิไอ้สัตว์ไม่สวนไม่พูดอ่ะไอ้เหี้ยกากแพ้เหมือนเดิมไอ้เหี้ยมึงจะมีปัญญาชนะกูบ้าหายสัตว์ตอบตอบกูบอกให้ตอบไอ้เหี้ย
ตัดออก
มึงทำควยอะไรไอ้เหี้ยบอลมึงทำควย
โอ้ไวจัดไอ้สัตว์ไวจัดไอ้เหี้ย
ตัวมึงใหญ่ควายไอ้ขยะ
ด่าตลอดทางน้องด่าตลอดทางฟังพี่ด่าตลอดทาง ใครไม่ด่ากูเอาออกแก๊งกูใครไม่ด่าเอาออกแก๊งโดยเฉพาะไอ้เหี้ยยูโน่ถ้ามึงไม่ด่าไอ้เหี้ยยูโน่มึงออกแก๊งกันให้หมดเลย โอ้กูรำคาญอีกอะเป็นอย่างนี้อีกอะ กูคิวยูทีละแม่พอ
เฮ้ยพี่เขือ
เล่นมาถอยมาถอยมาถอยมา
เก็บ stamina เก็บ stamina
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
ดีๆนะ
ถอยมาถอยมาถอยมา
อย่าประมาทนะ
มาโซนมาโซนมาโซนกระจายดิกระจายดิกระจายดิกระจายกระจายกระจายมาข้างหน้าอย่าถอยดิเฮ้ยอย่าถอยดิ
หน่อยกระจายหน่อยมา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 เพื่อน
มาเข้าเข้าเข้า
ตามเพื่อนท่านหน่อยข้างหลังตามเพื่อนท่านหน่อยเอาเพื่อนเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
เอาพี่ปักไปแล้ว
ดึงศพมาดึงศพมา
เอาเพื่อนเอาตัวมันไป
ส่งเพื่อนมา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 
ไอ้ช่วยเพื่อนไอ้ช่วยเพื่อนไอ้ช่วยเพื่อนมา
ลอยดิ
ดึงศพเพื่อนหน่อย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 
เยอะเอาศพเพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนหน่อย
โอ้ไอ้เหี้ยสนับอะไรวะแม่งแรงจังวะ
น้ำกลางก่อนเดี๋ยวมันเข้าไป
ต่อศพหน่อยต่อศพให้มันต่อศพ
ไปดัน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 
กลับมาก่อนดีทำไมมึงไปวัดอ่ะขวามือมึงจะวัดทำไมหนีดิ
ข้างข้างข้าง
เห็นแล้วรอ
มันหลุดมาคนนึง
พอไม่ต้องมาเยอะ
ไอ้ข้างข้างข้างอะไรของมันวะไอ้บ้า
กลับมากลับมาเหยียบบ้าน
กลับมากลับมากลับมาเหยียบบ้านกลับมาเหยียบบ้าน ดูเสียงมันวะ กลับมากลับมากลับมาเหยียบบ้าน
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดแค่เปลี่ยนมีดนะแค่เปลี่ยนมีดแค่มีดนะจบเลย เออ มันมามันมามันมา เฮียอะไรบ้า
เอาเพื่อนดิเอาเพื่อน
เอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิเอ้ยมึงเอาเพื่อนหน่อยดิไอ้มิเทลมึงจะเล่นทำไมวะ
ถอยถอย
ช่วยหมดช่วยหมด
เฮ้ยตรงนี้เลยเหรอเจ๊อย่า
รีบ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 รีให้หมด รีบรีบรีบสวยเอาศพไปกลางหลังรถมันเอาศพไปกลางหลังรถมัน มารวมกันมารวม
หลุดได้นะ
ลงกลาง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 
ใจเย็นนะใจเย็นนะแค่ตรงนี้ก่อนนะแค่ตรงนี้ก่อนดึงมาดึงศพมาดึงมา
กลับมากลับมากลับมาให้หมด
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
กลับมาก่อนมึงรอเพื่อน
ตรงกลางแพ้ตรงกลางแพ้ตรงกลาง
ดึงมาดึงมาดึงมา
ตัวกลางแพ็กเล่นตัวกลางแพ็กเล่นตัวกลางเล่นตัวกลางเพื่อน
กลางกระสอบ ข้างหลังสองศพนะหรือศพมาเอ้ยข้างหลังบ้านมาสองคนนะเซน
ไอ้มันทะลุหลังบ้านไปตัวนึงเห็นไหมมันรีอยู่
ไป
เล่นแค่ตรงกลางก่อนเล่นแค่ตรงกลางก่อนไหวอยู่
ทะลุเลยทะลุเลย
ทะลุมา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 
กูทะลุเลย
ทะลุมา
ทะลุไปทะลุ
บ้านมันไปตีบ้านมัน
ทะลุไปตรงศพบ้านเราไปตรงศพไปตรงศพเรา ไปตรงศพมันกูทิ้งหมดแล้วนะข้างหลังอ่ะ กลับมากลับมากลับมา เอาชุบเอาเพื่อนชุบด้วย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 
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนชุบเพื่อนขึ้นมาชุบเพื่อนขึ้นมาชุบเพื่อนขึ้นมา ชุบเพื่อนขึ้นมา
กลับไปปิดข้างหลังนี้กลับไปปิดข้างหลังนี้
ออกมากลับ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 มาฟิกกลับมา
ขึ้นมาขึ้นมาอย่าถอย
มานี่ขึ้นมาขึ้นมารับอีกรอบนึงรับอีกรอบนึงรับอีกรอบนึง
กูได้ดันดันดันมารอเพื่อนด้วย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 
มันเกี่ยวมัน
เกี่ยวมันเกี่ยวมันเกี่ยวมันไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาอย่าเกี่ยวเยอะไหลขึ้นมาไหลขึ้นมา เอาตัวไปเอาตัวไปเอาตัวไปเข้ามาตั้งโซนตั้งโซนเพื่อนตั้งโซนได้เปรียบสวย
มา
ข้างหลังอย่าช้าข้างหลังอย่าช้า
ชนมาชน
หลังอย่าช้าเพื่อนรอเล่นอยู่หลังอย่าช้า
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนแพ็กมา
หลังบ้าน
เฮ้ยชูเพื่อนก่อนใครเล่นมีดกับไม้ชู
มารอจังหวะสองรอเข้าหน่อยจังหวะสองรอเข้าหน่อย
มันจะทะลุ
จุดที่กลับจุดที่กลับพี่เจ
มาซ้ายดิมาซ้ายหน่อยมาวิ่งซ้ายหน่อยวิ่งซ้ายหน่อยวิ่งซ้ายมารับหน่อยวิ่งซ้ายมารับหน่อย
ก็หมดไอ้เขื่อนเล่นเด้เขื่อนเล่นเด้เขื่อนอย่าเพิ่งชบเด้
ทีนะระวังนะ
เฮ้ยมึงต้องไปช่วยข้างหน้านะ
ต่อยหน่อยต่อยหน่อย
ไปตั้มไปไกลเลย
ต่อยไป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 เข้าเล่นเข้าเล่นเข้าเล่นดันมาดันมา
เจใจเย็น เจเลย
เฮ้ยอย่ามง ไปเล่นข้างหน้าไหวแล้วไหวอยู่
รีฟรีนะรีฟรีนะ
เอาเพื่อนนะไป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 เอาเพื่อนเดี๋ยวกลับไปการส่งให้นะไปเอาเพื่อนดิ
ฟรีกูดันมาฟรี
กลับมาดูศพหน่อยกลับมาดูศพหน่อย
กูลังไปเจเซนรอก่อนกูไปกูมา
ยืนรอหลัง
มึงไปเล่นที่เซนมึงไปเล่นอยู่ชุบเองมึงไปเล่นมึงไปเชิงไว้ก่อนเชิงไว้ก่อนเชิงไว้ก่อนอย่าเพิ่งมงนะอย่าเพิ่งมงอย่าเพิ่งมงเชิงไว้ก่อน
ไปเอาศพกลับไป
สวยกูชุบเองมา
ต่อเลยชุบต่อเลยกูไปแล้วนะ
ไอเซนไปเอาศพกับเพื่อนมาไปเอาศพตรงกลางมารอเล่นอยู่ชุบเองสองคนตรงนี้รอเล่นรอรับมันกลับมาบ้านกลับมาบ้าน
ทิ้งแล้ว
มาบ้านเพื่อน
รอเลยเซนมึงทำได้น้องค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ทิ้งศพมันไปเลยแล้วกลับทิ้งศพมันไปเลยแล้วกลับให้มัน
กลับมาบ้านเร็วๆกลับมาบ้านเร็ว
หาเอากลับบ้านให้หมดกลับบ้าน
กลับมารับ
กู
ไม้ก่อนนะอย่าเพิ่งเล่นมีดนะอย่าเพิ่งเล่นมีดเล่นไม้ก่อน
ให้หมดกู
เล่นมีดก่อนเล่นไม้ก่อน
หนองฟานหนองฟาน
กลับเผื่อกลับ
ออกเอาศพออก
ด้วยเพื่อน
หนองฟานเลยหนองฟานหนองฟาน
น้องฟ้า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 
หนองฟ้านะ
หนองซานที่มึงหนองซานศพที่เหลือมึงหนองซานวิ่งเลยวิ่งเลย
หนองฟาน
ศพได้เลยวิ่งไกลเลยศพวิ่งไกลเลยมึงศพวิ่งไกลให้หน่อยมึงศพวิ่งไกลให้หน่อยมึงศพวิ่งไกลให้หน่อย
ไปไกลๆ
จับมาเลยเอามีดจับมันเอามีดจับมันเอามีดจับมัน
เฮ้ยมึงร้อยบูดิบูดิบูดิ
เอามีดจับมันนะเพื่อนฟังกูเอามีด
เฮ้ยตีไปไปศพไปศพแล้วมึงตีมาอย่างเดียวมึงตีมาให้กูหน่อยเฮ้ยตีมาให้กูหน่อย
อย่าเพิ่งนัวเอาศพถอยมาเอาศพถอยมาฟังกู
หวยปืนหวยอะไร
ไอ้โง่ไอ้สัตว์ไอ้โง่ มากูดิ
เก่งเอ้ยบอกกูหน่อยดิไอ้เหี้ยตรงไหนที่ของพวกมึงที่มันเก่งเรียกว่าเก่งวะ ตรงไหนที่มันเรียกว่าเก่งบอกกูหน่อยได้ป่ะฮะไอ้เหี้ยพวกขี้ข้าไอ้เหี้ยตามไอ้ควายไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยมึงเรียกมาให้ครบเลยไอ้เหี้ยเกตไอ้เหี้ยไหนอะมึงเรียกมาให้ครบเลยมึงเรียกมาให้ครบไอ้สัตว์สมองมึงน้อยเว้ยไอ้เหี้ยควายสมองสามตัวรวมกันไม่เท่ากูคนเดียวเลยบ้างไอ้เหี้ยควายสั่งเท่าไหร่มึงก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าคนในแก๊งมึงโง่ไอ้ควายไอ้เหี้ยขี้ข้าชนชั้นไพ่ไอ้เหี้ย ชนชั้นไพ่ไอ้เหี้ยชนชั้นไพ่ไอ้สัตว์ ชนสังคมละเกียด
ด่วนออกด่วน
วันนี้ สเต็ปหวดลดตัวลงมาเล่นกับพวกไพ่ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปอย่าเอาไปอย่าเอาไปเอากลับมา
ออกวงแดงออกวงแดงเพื่อน
ออกวงแดงฟังกู reset พอแล้วพอแล้วเออ
หลัง
โหแทบดับ
พี่เกณฑ์พี่เวิร์ขึ้นมาแล้วไปกับคนอื่น
จัดอยู่ไหนวะจัด
วงแดงออกวงแดงออกวงแดงออกวงแดง
เอ้ยพอแล้วพอแล้วเจไม่ต้องแล้วเจพอแล้วเจ
มีใครรถบ้างมากูไปด้วยเดินดิ
มึงรถบ้างรับเพื่อนคนหนึ่งนี้
ใช่มึงก็เล่นไม่ถูก นี่รับเพื่อนดิ
มาเพื่อน
มาไหลมาข้างหน้าไหลมาข้างหน้าไหลมาข้างหน้าตั้งหน้ากระดานนี้ตั้งหน้ากระดานเออ
ใจเย็นๆค่อยๆเล่นไฟ
เร่งนะอย่าเร่งนะ
อย่าเร่งนะอย่าเร่งเขาเรียกว่าอะไรวะอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนทุกคนอย่าใจร้อนเล่นเหมือนเดิม
อย่าเพิ่งถอยมาก่อนถอยมาก่อนอย่าไปใกล้
ถอยมาถอยมาถอยมา
รอค่อยๆค่อย
รอโซรอโซเลยมึงฮัลโหลฮัลโหลมึงไหลมาดิข้างหลังไหลขึ้นมาดิ
เล่นน้อมได้นะเล่นน้อมได้นะพี่เขือเล่นได้นะเล่นได้พี่เล่นได้
ไหลมาไหลมาไหลมาเออไหลขึ้นไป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 น้องไหลขึ้นไปตรงกลางเอาตรงกลาง
ตายสองเอาศพมาเพื่อนเราตายสาม
ไอ้เหี้ยหลามมึงบ่นควยอะไรเหี้ยโง่ตัวมึงอะขยะสุดแล้วไอ้ควายควายอะไรเหี้ยบอลไม้เดียวพอไอ้เหี้ย
เอาศพดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยอย่าตีไหลอย่าตีไหลดึงศพหน่อย ช่วยเพื่อนด้วย
เฮ้ยกลางไฟเพื่อนโดนเยอะ
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เห็นไอ้เหี้ยไม่เห็นตัวนี้ กูไม่เห็นไอ้เหี้ยอะไรวะ
รักสเตฟอร์ดไม่เจ็บเลย สักวันรักพี่เขือ
กูไม่เห็นไอ้สัตว์
ทะลุไปเลยทะลุไปเลยทะลุไปเลยได้ปะทะลุไปเลยเอาศพเอาศพด้วย ไปเอาไปไกลๆก่อนถอยมาถอยมาเรื่อยๆเอาศพถอยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆถอยมาเอ้ยใครที่เล่นอยู่ถอยมาดิกูสั่งแล้วนะไอ้รามกับไอ้จีนเหลืออะไรอะถอยมา
ตั้มใกล้รถตั้ม
มึงอะเอากูไปดิเอากูไปอะโง่ไอ้เหี้ยมึงวิ่งเลยมึงวิ่งยาวอะโง่วิ่งทางไหนก็โง่ว่ามึงโง่ไง ถ้าได้ยินกูมึงฟังไว้นะว่ามึงโง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์ไอ้ควยไอ้เหี้ยโง่ มึงทำอะไรอะมึงวิ่งไปไหนฮะไอ้พี่เต็ม เพื่อนกูมันชิวชิว แพ้ถ้าแพ้ไฟนี้กูก็ไม่ได้ worry เลยนะเพราะว่า4-2 4-2 4-2ก็ได้5-1ก็ดี ชิวๆคิดเยอะ
มาแพ็คด้วยกันเลยมาแพ็คด้วยกันเลยมาแพ็คด้วยกันเลยเอาเพื่อนกลับมา
พี่เวอร์กลับมาพี่เวอร์มาลื้อหน่อยมาลื้อหน่อยพี่เวอร์
กลับไปวัดอ่ะเอ้ยกลับ
ไอเซนไปเอาศพเซนไปศพ
สวยชุบต้องรถไปก่อนค่อยแก้
แพทที่ขึ้นไปแพทที่ขึ้นไปเลยแพทที่ขึ้นไปเลย
ตามกลับมาใครอย่าตาม
มาด้วยกันมาด้วยกันอย่าตาม
เราเพื่อนเกิดเราเพื่อน
ถึงอย่าเพิ่งถึงศพ
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่นชุบเพื่อนด้วยนะ
ถึงศพเลยถึงศพเลยเร็วๆ ศพมาเร็วๆไปชุบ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 ไป ชุบเลย
โง่เลยควาย
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น มึงชูเพื่อนด้วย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 
ชูเพื่อนไอ้น้องคือแล้วไอ้สัตว์ที่เด็กบอลที่เด็กอีโก้
เฮ้ยมันทะลุมา3คนฟังกูมันทะลุมา3คนหลังบ้านมันหลังบ้านมา3คน มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยไปกลับมาหน่อย
ไปกลับมาไปกลับมา
แบ่งกลับไปบ้านหน่อยกลับไปบ้านหน่อยกลับไปบ้านแบ่งกลับไปบ้านบ้าง
ตาย
อย่าวัดอย่าวัด
บ้านกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเรากลับบ้านเรา
กลับบ้านนี้กลับบ้านนี้คือแล้วคือแล้วดูโบหลง
ลงเดี๋ยวกูต่อยเองกูต่อยเองกูต่อยเองไอ้สัตว์มองต่อยเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์เป็นบ้าเหี้ยต่อยเป็นบ้าไอ้ควายเหี้ยคนละเจอกูเลยสัตว์มาได้หมดนะมึงอ่ะ
มา
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ตัวควายตัวควายเสียงมึงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหนเสียงพูดพูดกูบอกให้พูดไอ้สัตว์น่าสนใจนี่ไอ้เหี้ย มึงเอาเหี้ยบอลทิ้งไม่นี่เลยตัวฟรีวิ่งมาโดนไม้เดียวป๊อกเลยไอ้เหี้ยโง่เลย แอบโง่เลยแต่ละตัวโง่เลย
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ควยมึงเอาหัวแก๊งมึงมาต่อแถวเรียงตัวไว้กับกูอะไรนะได้ทุกอาวุธไอ้สัตว์บัตรไม้มีดได้หมดไอ้เหี้ย
รอบที่แล้ว4รอบที่แล้วรอบนี้5 1เยอะ
ไม่ไอ้เหี้ยปกติเขาต้องมีแต่พัฒนาขึ้นไอ้เหี้ยนี่พัฒนาลงไอ้เหี้ยรอบก่อนสูสีรอบนี้สูอะไรดีไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยแต่5-1ไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์ ตีต่อได้นะไหนไหนไม่เห็นมีพูดเลยตรงไหนรอบของเห็นบอกตีต่อตีต่อไหนอะมาตีต่อเฮ้ยมึงปล่อยดิปล่อยดิเชิญเชิญปล่อยเชิญปล่อยเชิญเฮ้ยเชิญปล่อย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 เชิญปล่อยให้มันชุบเฮ้ยปล่อยให้มันชุบเฮ้ยปล่อยให้มันปล่อยให้มันชุบ ต่อเบ้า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  ต่อเบ้าไอ้สัตว์ต่อเบ้าไอ้หน้าต้องตีนี่เหี้ยต่อเบ้าไอ้ควายเหี้ยตั้มไอ้ควายเหี้ยพัฒนาลงพัฒนาลงไอ้เหี้ยพัฒนาลงไอ้เหี้ยแกงพัฒนาลงไอ้เหี้ยหน้าต้องตีควายกาไอ้เหี้ยกาไอ้สัตว์ ฮัลโหลกูอนุญาตให้พวกมึงเล้ามันได้เต็มระบบเล้ามันได้เต็มระบบจบนี่มึงเล้ามันได้เต็มระบบ
อยู่ไหนพี่ไก่อยู่ไหน ลงมาเลยลงมาเลย
ลงมาเลยมึงกับกูลงมาเลย
อ่ะมาอยู่ไหนอยู่ไหน
หัวเจี๊ยบ
คนอื่นไปสภาแล้วเดี๋ยวกูจัดเองเดี๋ยวกูจัดเอง
พี่ส้ม
ไม่สมากันเลยนะ
STH ฝากให้กำลังใจ
ขอบคุณมากครับ เฮียเล่นยังไม่สะใจเลยเฮียขออีกขออีก
DMG มันมีทั้งยีราฟหิวแสงเด็กตัวตอเร
แต่กูเสียไฟแรกได้ไงวะไอ้สัตว์เหี้ย
DMG ด่า
เหี้ยเสียไฟแรกไอ้สัตว์
เอง
ไฟแรกไม่พอเสียตังค์อีก
เขาเรียกว่าเสียไฟแรกหยอกไก่
0 3
เงินหาเมื่อไหร่ก็ได้เพื่อนเนี่ยตัวมึงไม่เห็นตัวธนาคารเหรอเนี่ยตัวธนาคาร
ไอ้เหี้ยตั้มมา 10M โอ้โหไอ้เหี้ยตั้มเจ็บหนักไอ้เหี้ยตั้มเจ็บหนัก
พี่เขือพี่เขือ
เหี้ยตั้มเจ็บหนักจัด
ผมโดน
โดนอะไร
700,000
ไอ้เหี้ยตั้มเจ็บหนักจัดรอบนี้ไอ้เหี้ยตั้มเจ็บหนักจัดแก็บแก็บแก็บดิแก็บ
เอาเหี้ยยีราฟไปกับตีน
แทงมาเลยแทงมาเลยแทงมาเลย
ไอ้เหี้ยเอาตัวเหี้ยอะไรมาแก้แผนตัวโง่
ไม่ไหวไม่ไหวรอบนี้ไดมอนเฮดไม่ไหว
ไปกันมาตั้งนานต้องให้พวก
มีใครดูไฮไลท์กูบ้ากูเอาไป
ไดมอนเฮดไม่ไหวเลย
คือผมเอาไปครึ่งแก๊งอะดูไฮไลท์ปะ
เก่งแล้ว